สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะ เข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ tarotartist นะคะ คลิปนี้ค่ะ เป็นซีรีส์ใหม่เนาะ เป็น EP แรกก็ต้องอธิบายนิดนึงนะ เปิ้ลตั้งชื่อว่า Life and Music ค่ะ เปิ้ลเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ชอบฟังเพลงใช่ไหม แล้วก็เพลงเนี่ยอยู่ในคืออะไรนะ ทุกๆสถานการณ์ของชีวิตเราเหมือนกันเนาะ มีความรักก็ฟังเพลง อกหักก็ฟังเพลง เจอสถานการณ์ใดๆก็ตาม มันก็มีหลายครั้งที่เรารู้สึกว่าเราจะอินไปกับเพลงเนอะ โดยเฉพาะถ้าเกิดเพลงนั้นเนี่ย มันเป็นเพลงที่เข้ากับสถานการณ์บรรยากาศของเราณโมเมนต์นั้นๆ ไม่ว่าจะดีใจเสียใจ ทุกข์ร้อน โกรธโมโห อะไรใดๆก็ตาม เพราะฉะนั้นเปิ้ลเลยอยากจะทำซีรีส์ที่เกี่ยวข้องกับเพลงเนอะ เอามาทำเป็น จะบอกว่าเป็น Pick a Deck ก็ไม่ใช่เนอะ คลิปนี้ก็จะคล้ายๆการเป็น corrective ค่ะ คือถ้าเกิดฟังแล้วเรื่องราวเนี่ย คุณชอบเพลงนี้ แล้วรู้สึกว่าเพลงนี้มันโดนใจคุณ เรามาดูซีรีส์ได้ว่า โอเค ถ้า EP นั้นๆมันตรงกับคุณไหม อย่างวันนี้ค่ะ เปิ้ลเพิ่งฟังมาเมื่อกี้เลย แล้วตอนนี้มันก็ยังวนๆอยู่ในหัวเปิ้ลเลยค่ะ คือเพลงถ้าเธอรักใครคนหนึ่ง หลายคนน่าจะเคยฟังเนาะ เพลงนี้ค่ะ ที่ประกอบภาพยนตร์นะ ถ้าเธอรักใครคนหนึ่ง เธอเองจะรู้หรือเปล่า ว่ารักของเธอชั่วคราวหรือรักของเธอยาวนานกว่านั้น หลายๆคนน่าจะเคยได้ยินเนาะ เพลงนี้นี่ ถึงกับร้องเพลงให้ฟังเลยนะ คือเสียงดีไม่ดีไม่เป็นไรนะคะ ไม่แคร์ แต่ว่าถ้าเราอินกับเพลงเนาะ ไม่ว่าเราจะแบบร้องเพลงเพราะหรือเปล่า หรือไม่ก็ตาม เราก็จะชอบมันอยู่ดีเนาะ เพลงนี้มันเป็นเพลงเหมือนกับว่า เฮ้ย เราเจอคนคนหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าแบบ เราถูกใจมากเลย มันเหมือนมันมีความรู้สึกพิเศษ อยากรู้ว่าเขาใช่พรหมลิขิตของเราหรือเปล่า เพราะฉะนั้น EP นี้ค่ะ EP ที่1นะ ปฐมฤกษ์นะ เปิ้ลก็จะมาทำว่า เฮ้ย คนที่เราเจออยู่เนี่ย คนที่เรารู้สึกกับเขาเป็นพิเศษเนี่ย ไม่ว่าคุณเจอคนคนนั้นยังไงก็ตามนะ เรามาดูกันค่ะว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงเนาะ เขาใช่พรหมลิขิตของเราหรือเปล่า แล้วเรื่องราวความสัมพันธ์ของเรามันจะเป็นยังไง มันจะจบยังไง มันจะไปยังไงต่อ อะไรแบบนี้ดีไหมใครอยู่ในสถานการณ์แบบนี้มาลองดู คอนเทนต์นี้ดูนะ เปิดใจค่ะว่ามันตรงไหมชอบหรือเปล่า ถ้าเกิดคนชอบก็มาคอมเมนต์กันเยอะๆ มันจะได้รู้ว่าโอเค เดี๋ยวเราก็จะหาเพลงนู่นนี่นะ หรือจะคอมเมนต์บอกเพลงที่อยากให้ทำก็ได้เช่นกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลย เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักกับคนคนนี้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะ เรามาเริ่มกันก่อน วันนี้เป็นใช้ไพ่ สำรับใหม่นะคะ Fate Shifters ค่ะ Astrology Tarot Deck นะ เคยเอามาแบบใช้แล้วล่ะ แต่ว่าวันนี้อยากใช้ เพราะมันจะมีไพ่แบบดาว ไพ่ราศีอะไรด้วยปนๆกันนะ จะได้ดูครบๆนะคะ ตอนนี้สถานการณ์ความรักนะ ของคุณนะ กับคนคนนั้นค่ะ ที่คุณรู้สึกว่า มันมีความพิเศษเนอะ บางทีเราเจอแล้วรู้สึกว่าทำไมคนนี้เราตัดออกจากหัวไม่ได้ ทำไมเราถึงรู้สึก ไฟฟ้าช็อตทำไมเราถึงรู้สึกแบบเหมือนมีผีเสื้ออยู่ในท้องเราอะไรแบบนี้นะ เรามาดูการสถานการณ์ความรักของคุณตอนนี้เป็นยังไงคะ โอ้โห ถ้าเธอรักใครคนหนึ่งจริงๆอ่ะมันโอ้โหมันแบบ addict เลยอ่ะ มันตัดออกจากหัวไม่ได้จริงๆเพิ่งพูดแบบ Devil ขึ้นมาเลย Capricorn เฮ้ย Devil ก็เป็นไพ่ประจำราศีมกรนะ แล้วต่อด้วยราศีแคปริคอร์นคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีราศีมกรอยู่ในชีวิตในชาร์ตก็ได้ จะเป็นวันเกิดหรือลัคนาก็ได้นะ คุณหรือเขาก็ได้นะคะ สองถ้วย เฮ้ย มันใช่มาก นี่เป็นขนลุกอยู่ มีทั้ง Devil มีทั้งสองถ้วย จริงๆไม่ต้องดูต่อแล้วปะ จบเลยไหม ห้าไม้ อุปสรรคเยอะ The Star แต่ก็มีความหวังโห เฮ้ย ไพ่มันแบบใช่เลย โอเค มันเป็นโอกาสค่ะ Page of Pentacles ความสัมพันธ์นี้นะ ตอนนี้มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณรักเขาแหละ คุณรักเขา คุณยังรักเขามากอยู่ แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่เปิ้ลรู้สึกว่ามันมีความรู้สึก พอๆกันนะ คุณไม่ได้คิดไปเอง จากไพ่ที่เปิ้ลเห็น มันแปลว่าคุณสองคนมีความพันธนาการกัน คุณสองคนเจอกันแล้วมันก็ spark กัน คุณไม่ได้มีแค่ passion คุณไม่ได้แค่หลงกัน แต่คุณรักกันด้วย มีทั้งสองถ้วย มีทั้ง Devil เปิ้ลก็ต้องบอกว่า เฮ้ย บางทีเราอาจจะมานั่งทะเลาะกับตัวเองก็ได้นะว่า เฮ้ย เฮ้ย เราต้องเบรกตัวเอง จริงๆ คือมันแบบ เราคิดไปเองหรือเปล่า หรือมันเป็นแค่ความสัมพันธ์ทางกาย หรือว่ามันเป็นแค่เหมือนแบบ passion มันเป็นแค่แบบความลุ่มหลง เจอกันแล้วก็เหมือน spark กันหรือเปล่า มันไม่ใช่ความรักหรือเปล่า จากไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ เปิ้ลต้องบอกว่า เนี่ย คุณทะเลาะกับตัวคุณเอง มันเป็นความรัก แล้วถ้าคุณทะเลาะกับตัวเองว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาก็รักคุณเหมือนกัน เขาก็มีความพันธนาการ แล้วก็ตัดคุณออกจากหัว ไม่ว่าตอนนี้คุณสองคนจะคุยกันหรือไม่ก็ตามนะ มันมีบางอย่างที่พันธนาการคุณสองคนให้ไปจากกันไม่ได้ ไม่ได้แปลว่ามันจะ toxic ขนาดนั้นนะ เพราะจากไพ่เนี่ยถ้ามันมี Devil อย่างเดียว มันก็จะรู้สึกว่าโอเคมัน toxic แหละ แต่ว่าเนี้ยมันคือแบบ มันเป็นทั้งความสุขและความทุกข์ คือบางทีมันก็ไม่เชิงทุกข์เนอะ แต่เราไม่แน่ใจว่าทำไมเราถึงเสพติดเขาขนาดนี้ ทำไมเราถึงแบบตัดเขาออกไปไม่ได้ ทำไม บางคนเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเหมือน แต่อันเนี้ยสถานการณ์ไพ่ที่เปิ้ลเห็นนะ มันเหมือนคุณยังคุยกันอยู่ได้นะ หรือใครถ้านิ่งๆเงียบๆกันไปอ่ะ มันก็ไม่ได้เชิงขาดนะ เพราะรู้สึกว่ายังวนเวียนพลังงานยังอบอวลอยู่ในความรู้สึกของคุณ และก็เขาด้วย เพราะฉะนั้นคุณสองคนน่าจะ contact กันได้ ยังติดต่อกันได้อยู่ แต่ว่ามันอาจจะทะเลาะกัน แล้วก็เลิกคุยกันไปพักนึง แล้วไม่รู้ว่าจะกลับมาคืนดีกันไหม จากพันธนาการแบบนี้นะ ใครทะเลาะกันนะ เดี๋ยวจะกลับมาคืนดีกัน ส่วนใครที่อยู่ในความสัมพันธ์มันก็เหมือนกับเราทะเลาะกับตัวเองนั่นแหละว่า เฮ้ยมันจะดีไหม เพราะว่ามันมีอุปสรรคเยอะค่ะ ความสัมพันธ์เนี้ยรักกันก็จริง หลงกันก็จริง แต่อุปสรรคก็เยอะจริงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นหลายๆคนอาจจะเหมือนแบบไปขอพรขอพระช่วยแบบว่าสายมูเนอะช่วยให้แบบความรักนี่มันสมหวังสักทีอะไรแบบนี้ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน นี่คือสถานการณ์ที่คุณเจออยู่ณตอนนี้นะ ก็ตรงกับเพลงที่เปิ้ลอยากจะให้ดูเลยนะว่าคนคนนี้ใช่พรหมลิขิตของคุณหรือเปล่า จริงๆคือจากไพ่ที่ขึ้นมา สองถ้วย Devil The Star ไม่ต้องบอกเลยค่ะ มันใช่แน่นอนสำหรับพรหมลิขิตนี่คือ จริงๆแล้วอ่ะเปิ้ลอ่ะรู้สึกทุกครั้งเลยว่าเวลาถ้าเกิดเราเจอใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นในเชิงคู่รักหรือเพื่อนหรือใดๆก็ตาม คุณจะต้องมันไม่มีเรื่องมันบางเรื่องบังเอิญบนโลกนี้อยู่แล้วเนาะคือการเจอกันนะมันต้องมีเหตุ คุณจะต้องกลับมาแก้ไข คุณจะต้องกลับมาสานสัมพันธ์กัน คุณต้องกลับมาชดใช้กันหรือใดๆก็ตามอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าเมื่อกี้จากที่เห็นนะมี2ถ้วยด้วยแปลว่ามันก็ไม่ได้ toxic ขนาดนั้นนะคะ นะ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณคะเมื่อกี้จากไพ่ก็รู้สึกว่า ก็ต่างคนต่างรักกันนะไม่ใช่คุณคิดไปเองคนเดียวแน่นอนแต่ว่าเรามา confirm ดีกว่าเนอะว่าเขา รู้สึกยังไงกับคุณคะตอนนี้ คุณรู้สึกว่าเขาเป็นพรหมลิขิตของคุณและเขา รู้สึกว่าคุณเป็นพรหมลิขิตของเขาหรือเปล่าเขารู้สึกยังไงคุณ Temperance Temperance ก็เป็นไพ่ใบหนึ่งที่แปลว่า เนื้อคู่ The Tower ว้าว เนปจูนความรักของคุณอะเจอกันแบบไม่คาดฝันหรือเปล่าคะคือมันเหมือนแบบอยู่ๆเป็นไม่มีเหตุคือจริงๆมันเหมือนกับว่า มันคือจริงๆมันไม่ได้มีเหตุอะไรที่ถ้าเป็นปกตินะถ้าเราแบบพูดกันตาม logic อะ มันไม่ได้จำเป็นจะต้องคุยกันด้วยซ้ำมันไม่จำเป็นจะต้องเจอกันด้วยซ้ำทำไมเราสองคนถึงเจอกันบางคนอยู่ไกลกันคนละถิ่นคนละที่คนละจังหวัดคนละประเทศแต่ก็อยู่ๆก็ได้มาสานสัมพันธ์ได้พูดคุยกันบางทีเหมือนไปเจอกันจากการเดินทางก็ได้ค่ะแล้วก็ สานสัมพันธ์กันต่อทั้งที่จริงๆแบบถิ่นที่อยู่อาจจะอยู่กันคนละจังหวัดคนละประเทศก็ได้เนอะแล้วมันก็แบบ spark กันเร็วมากเพราะมี The Tower นะแล้วมีเนปจูนคือเปิ้ลคิดว่าคุณรู้สึกว่าต่างฝ่ายต่างเป็นคนในฝัน ของตัวเองอะไรแบบเนี้ย3เหรียญ เด็กถือไม้8ดาบ คุณสองคนอาจจะเริ่มต้นจากการที่แบบ คุยกันแบบไม่ได้ตั้งใจนะแต่ว่าอยู่ๆมันก็ spark กันโดยที่แบบ ไม่ได้คาดฝันน่ะคือไพ่ The Tower เป็นไพ่ความไม่คาดฝันมันแปลว่าคุณไปเจอกันในที่ที่คุณไม่คิดว่าคุณจะเจอคนคนนี้หรือว่าคุณสองคนอยู่ใน environment ที่จริงๆแล้วถ้ามานั่งคิดจริงๆอ่ะคุณสองคนอ่ะ ทำไมถึงเจอกันน่ะมันโอกาสยากมากเลยที่คุณจะเจอกันอะไรแบบนี้อาจจะอย่างที่บอกเนอะแบบเป็นชาวต่างชาติ คนละประเทศกันเฮ้ยมันไม่ได้จำเป็นจะต้องเจอกันแต่บังเอิญวันนั้นคุณดันไปเที่ยวที่นี่แล้วคุณก็ไปเจอเขาอะไรแบบนี้หรืออยู่ๆคุณก็ไปเจอกันในออนไลน์เป็นเพื่อนของเพื่อนหรืออะไรแบบเนี้ยแล้วคุณก็ไม่ได้คิดว่าคุณจะไปอะไรกับเขาหรืออาจจะเป็นสามเหรียญนะคือมันมีเหตุให้ต้องมาคุยกันด้วยธุระปะปังอะไรบางอย่างแล้วไม่ได้คิดว่าจะตกหลุมรักกันอาจจะเป็นเพื่อนเก่าอะไรแบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็แบบอ้าว ตกหลุมรักเฉยเลยรักกันเฉยเลยรู้สึกดีต่อกันเฉยเลยอะไรแบบนี้แต่มันมีความอึดอัดอยู่ในนั้นค่ะ เนี่ย Moon มันมีความไม่ชัดเจน เปิ้ลคิดว่าคุณสองคนอะ ไม่กล้า ด้วยเหตุผลอะไรไม่รู้ คือเจอกันเสร็จแล้วมันอาจจะมีการพูดคุยกัน แต่มันไม่ได้เป็นการจีบกันตั้งแต่แรกนะ เท่าที่เปิ้ลเห็นมันมี3เหรียญแปลว่าคุณคุยกัน แล้วอยู่ๆมันก็รู้สึกค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เอ้ย ฉันรู้สึกกับเธอแบบนี้ ไม่รู้ว่าเขารู้สึกกับเราแบบนี้หรือเปล่านะ และมันก็เลยทำให้ต่างคนต่างไม่กล้าพูดความรู้สึกของตัวเอง มันเลยเป็นไพ่8เหรียญ แล้วมันก็ไพ่8ดาบค่ะ ขออภัย แล้วก็มีไพ่เดอะมูนขึ้นมา คือมันยังงงๆอ่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่งงๆอ่ะ คือรู้สึกตกหลุมรักกันงงๆ แต่ว่าถามว่ามันมีคุณสองคนมีอะไรบางอย่างที่มันสื่อถึงกันได้นะ คุณคิดถึงเขา เขาคิดถึงคุณ คุณรักเขา เขารักคุณ อะไรแบบเนี้ย แต่ไม่ได้พูดกัน ไม่ได้แบบ ฉันชอบเธอนะ แล้วจีบอะไรเงี้ย ไม่ มันเป็นความสัมพันธ์ที่อึดอัด อาจจะมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้ต่างฝ่ายต่างไม่กล้าที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้อะ เนาะ ขอดูหน่อยค่ะว่าทำไม ถึงไม่กล้าเปิดเผยความรู้สึก เพราะจากไพ่มันรู้สึกว่า ต่างฝ่ายต่างไม่กล้า กลัวหรือเปล่า ทำไมถึงไม่กล้าเปิดเผยความรู้สึกกันนะคะ 2เหรียญ Aquarius ราศีกุมนะคะ จูปิเตอร์ ดาวพฤหัส เด็กถือเหรียญ ขออภัยค่ะ เลื่อนขึ้นไปหน่อย หลุดจอ อัศวินดาบ Scorpio โอเค ราศีพิจิก ราศีกุมได้ จูปิเตอร์ โอเค มันเป็นความสัมพันธ์ที่เคยเจอกันมาก่อนจริงๆ คือ คุณเจอกันแล้วคุณอาจจะไม่ได้ปิ๊งกันทันทีอย่างที่เปิ้ลบอกเนอะ แต่ว่าพอคุยไปคุยมาหรือมันมีเหตุให้ไปไปมามาคุยกันไปคุยมาอยู่ๆก็ spark แล้วก็ชอบกันอะไรเงี้ย ไพ่2เหรียญมันเลยเป็นไพ่ของการที่ต่างคนอ่ะ มันที่เราถามบอกว่า เฮ้ย ทำไมถึงไม่กล้าเปิดเผย เพราะว่ามันดันรู้จักกันมาแล้วไง แล้วมันก็ไม่ได้แบบว่าบางคนเจอกันแล้วชอบเลยก็จีบใช่ไหม แต่อันเนี้ยมันเหมือนไม่ใช่ มันเหมือนเป็นเพื่อนกันมาก่อน หรือเพื่อนของเพื่อน หรือคนแนะนำอะไรเงี้ย แล้วมันก็มีการคุยหายคุยหาย อาจจะเป็นเพราะว่าที่ไม่กล้าเปิดเผยความรู้สึกเป็นเพราะว่าไม่แน่ใจว่าตัวเองพร้อมจะมีคู่หรือเปล่านะ ไพ่ Aquarius เป็นไพ่ของคนที่รักอิสระค่ะ คนราศีกุมจะเป็นคนที่รักอิสระ ราศีพิจิกก็เป็นคนที่ จะต้องดูให้ชัดว่ามันเป็นความรักจริงๆหรือเปล่า มันเหมือนเป็นเหตุผลของการพิจารณาอยู่อะว่าเหมือนแบบมันจริงใช่ไหม เราชอบเขาใช่ไหม หรือนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้เนาะ มันเลยเหมือนกับเป็นความสัมพันธ์ที่ติดๆดับๆติดๆดับๆอยู่ เพราะว่ามันยังไม่แน่ใจ อย่างที่บอกอะมันเป็นไปได้ว่าคุณสองคนอาจจะมีปัจจัยบางอย่างที่ทำให้เป็นอุปสรรคปัญหามันเลยอึดอัดเนาะ แบบอยู่ไกลกันอะไรเงี้ย เฮ้ยมันจะเป็นไปได้หรอ หรือว่าอย่างที่บอกมันอึ้งว่าเฮ้ยจริงๆเราไม่ได้คิดเราจะตกหลุมรักคนนี้อยู่ๆทำไมเราถึงมาชอบคนคนนี้ งง ไม่น่าจะเจอกันได้ทำไมถึงเจอกันอะไรแบบเนี้ย ประมาณนี้มันเลยทำให้ความสัมพันธ์มันดูแบบ เนี่ย ถือเหรียญไว้นะ คือพิจารณาอยู่แต่ถามว่าเฮ้ยมัน มันจะยังไงดีอะไรเงี้ยก็คือคิดอยู่เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้รู้สึกว่าต่างฝ่ายต่างคิดพอถามว่าทำไมเขาถึงยังไม่ชัดเจนอะไรอย่างงี้เนาะมันก็คือการที่เขาคิดอยู่ว่าจะเอายังไงดีแล้วมันก็มีอุปสรรคค่ะอัศวินดาบคือ มีอุปสรรคปัญหาในความสัมพันธ์ของคุณแน่นอนซึ่ง เขาอาจจะต้องหาทางแก้หาทางออกอะไรแบบนี้ก่อนเนอะแล้วคนราศีพิจิกต้องบอกเลยนะคะว่าเขาเป็นคนที่มีอะไรเขา เก็บไว้ในใจจะไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็ใช้เซนส์เนี่ยมีไพ่ของการที่เป็นเซนส์เยอะเหมือนกันเนอะเพราะฉะนั้นคุณสองคนน่าจะสื่อสารการทางเซนส์ค่อนข้างเยอะนะ และความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงคะพรหมลิขิตของคุณคนนี้เปิ้ลเชื่อตั้งแต่ตอนแรกที่เปิดเลยว่าคนนี้คือพรหมลิขิตที่ทำให้คุณมาเจอกันเขาให้คุณมาเจอกันเพื่ออะไรคะ เพื่อรักกันสานสัมพันธ์กันหรือเพื่ออะไร จักรวาลให้คุณสองคนมาเจอกันเพื่ออะไรคะมาจักรวาลให้คุณสองคนมาเจอกันเพื่ออะไรคะ มา เนปจูน สามเหรียญ คิงดาบ Justice ว้าว Aquarius Jupiter ว้าว เนปจูนราศีมีนมีไพ่ของ Intuition ค่อนข้างเยอะมากจริงๆนะ ราศีกุมก็มีเป็นแบบยูเรนัสนะไพ่ Justice คุณสองคน เปิ้ลบอกงี้นะคุณสองคนเนปจูนเนี่ยเปิ้ลคิดว่าคุณสองคนเคยเป็นคู่กันมาก่อนจากอดีตถ้าเชื่อในเรื่องชาติภพนะคะ สองไม้คุณรอคอยการมาเจอกันอาจจะหลายชาติแล้วก็ได้นะ ถ้าเป็นคนที่เชื่อเรื่องชาติภพนะคะเปิ้ลไม่อยากให้งมงายมากแต่ว่าโอเคพอเรามาพูดถึงเรื่องพรหมลิขิตเราจะไม่พูดถึงเรื่องอดีตชาติก็คงยากเนอะเนี่ยคุณสองคนอาจจะพลัดกันไปพลัดกันมาอะไรเงี้ยแล้วรอคอยการมาเจอกันในชาติภพใดชาติภพหนึ่งก็ได้แล้วชาติภพนี้คุณสองคนก็ได้เจอกันค่ะมันเป็นการรอคอยนะคุณสองคนเคยเป็นคู่กันมาก่อนเนปจูนเป็นดาวที่พูดถึงเรื่องอดีตชาติอยู่แล้ว นะและเป็นไพ่ไม่ใช่เป็นไพ่ดาวเนปจูนเนี่ยพูดถึงเรื่องเนื้อคู่ชัดเจนมากเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าคุณสองคนเป็นคนในฝันของกันและกันไม่คิดด้วยซ้ำว่าจะเจอคนในฝันบางทีเรามีสเปคอะเราไม่คิดด้วยซ้ำว่าเราจะเจอคนแบบนี้จริงๆบนโลกแล้วพอเจอกันมันก็แบบ เฮ้ยมีจริงๆอะอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นคุณก็จะเหมือนจำกันได้ตั้งแต่แรกนะที่เปิ้ลรู้สึกนะเหมือนจำกันได้เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมอยู่ๆคุณจะรู้สึกว่าคนนี้ทำไมมันมีความอะไรบางอย่างกับคุณนะอยากคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นการกลับมาของคุณสองคนนะกลับมาทำในสิ่งที่ถูกต้องค่ะมีไพ่ justice ออกมานะคือเดิมอ่ะมันอาจจะเคยมีสิ่งไม่ถูกต้องมาก่อนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ในอดีตชาติของคุณนะแต่ว่าชาติภพเนี่ยคือกลับมาเคลียร์มาแก้ปัญหาแล้วทำให้ถูกต้องชัดเจน ไม่เป็นรักสามเศร้า บางทีความสัมพันธ์ในอดีตชาติของคุณอาจจะเจอความสัมพันธ์ที่แบบว่ามากกว่า2คน3คนอะไรแบบนี้ก็ได้นะเพราะฉะนั้นชาติภพนี้จะต้องมาทำให้ถูกต้อง และก็กลับมาเพื่อช่วยเหลือคนค่ะ เพราะว่าใต้สำรับเนี่ยเป็นจูปิเตอร์ จูปิเตอร์เป็นไพ่ดาวพฤหัสนะคะ การช่วยเหลือผู้คนและมี Aquarius ที่เป็นไพ่ของส่วนรวมด้วย เพราะฉะนั้นคุณสองคนกลับมาเพื่อเป็นคู่กัน กลับมาแก้ไขปัญหาเดิมที่เคยมี และกลับมาช่วยผู้คน อันนี้คือจริงๆ แต่คำว่าช่วยผู้คนมันไม่ต้องยิ่งใหญ่อลังการถึงขั้นว่าต้องแบบไปแบกโลกหรือแบบกู้โลกอะไรขนาดนั้นนะ แต่หมายความว่าเราอาจจะเหมือนแบบช่วยกันทำบุญต่อยอดศาสนาอะไรว่ากันไปอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน นี่คือการที่คุณกลับมาพบเจอกันในชาติภพนี้นะคะ นะ ขอคำแนะนำดีไหมแล้วคุณควรจะทำยังไงคะ คุณควรจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ต่อไปดี คือตอนนี้มันเหมือนกับ เท่าที่เห็นนะ มันเหมือนเขาก็นิ่งๆ คุณอะชอบเขา แล้วคุณก็นิ่งๆเหมือนกัน คือต่างคนต่างมีความรู้สึกที่ตรงกัน แต่อาจจะไม่แสดงออกกันชัดเจนนะ ถ้าอันนี้เป็นดวงของคุณ คุณจะรู้ว่าที่เปิ้ลพูดหมายความว่ายังไงนะ แล้วคุณควรจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ต่อไปคะ มา อยู่เฉยๆ หรือว่าจะควรทำยังไงคะ คุณควรจะทำไงกับความสัมพันธ์นี้ Mars ไพ่ action นะ The Fool โอเค Leo สิงห์ 10 ไม้ Sagittarius ราศีธนูค่ะ Saturn คุณควรจะทำยังไง ความสัมพันธ์นี้นะ ปล่อยชิลค่ะ เพราะว่าคุณทำอะไรไม่ได้ คือไพ่ดาวอังคารแปลว่าคุณก็ทำงานหาเงินใช้ชีวิตมั่นใจในตัวเองนะ ดาวอังคารเป็นดาวแห่งการ action ลงมือทำใช่ไหม แปลว่าให้คุณไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องหนีไม่คุยกับเขา คุณสามารถคุยกับเขาได้ตามปกติ ถ้าพูดคุยกัน แต่คุณไม่ต้องไปพยายามเยอะนะ ถ้าคุณรู้สึกคุณอยากคุยคุณคุย แต่ว่าอย่าคาดหวังเยอะ เพราะไพ่ The Fool เป็นไพ่ของการที่อย่าเพิ่งไปผูกมัด หรืออย่าเพิ่งไปกดดันอะไรมาก เพราะว่า10ไม้อะ ก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันยังมีอุปสรรคเยอะอยู่10ไม้แปลว่าคุณก็แบกอะไรบางอย่าง หรือเขาอาจจะแบกอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้ เพราะฉะนั้นต้องปล่อยค่อยๆเป็นค่อยไป ธาตุไฟค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ เมษ สิงห์ ธนูขึ้นมา3ใบเลยนะ แปลว่าคุณ2คนอ่ะมันมีเนี่ย Saturn ก็เป็นไพ่ดาวเสาร์เนอะ แปลว่ามีอุปสรรคปัญหาเนี่ยมี10ไม้ด้วย มันไม่ง่ายค่ะความสัมพันธ์นี้ เพราะฉะนั้นคุณ2คนนะ สิ่งที่ไพ่แนะนำให้คุณคือคุณใช้ชีวิตของคุณไป แต่อย่าเพิ่งไปคาดหวังหรือผูกมัดกับเขา เพราะว่าความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าเกิดคุณปล่อยชิวๆได้ เหมือนแบบ คุยแล้วมีความสุขก็คุยไป แต่ว่าไม่ไปคาดหวังว่า เธอจะต้องรีบมาสานสัมพันธ์อะไรกับฉันนู่นนี่นั่น แล้วก็มั่นใจค่ะ ไพ่ลีโอเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองนะ แล้วก็ใช้ชีวิตให้ดีที่สุดตามแบบฉบับของตัวเอง และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมอะ อุปสรรคปัญหามันค่อยๆคลี่คลาย คุณสองคนจะรู้ตัวเองว่าเราสองคนรักกันมาก แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะต้องมาสานสัมพันธ์กัน เพราะว่าคุณอาจจะเจอกันในเวลาที่มันยังไม่ ยังไม่พอดีอะเนาะจะบอกว่ามันเป็นพรหมลิขิตไหมใช่บางคนจะบอกว่าเนื้อคู่มันต้องเจอกันในเวลาที่ใช่ในเวลาที่เหมาะสมใช่ค่ะแต่คุณอาจจะเป็นคู่ที่เจอกันก่อนแล้วต้องฝ่าฟันอุปสรรคเนื่องจากชาติภพก่อนคุณอาจจะเคยทำอะไรร่วมกันมาและชาตินี้ต้องมาแก้ไขแปลว่าให้คุณเรียนรู้ทางจิตวิญญาณคุณต้องเรียนรู้ที่จะรักโดยที่ไม่ครอบครองก่อนอะไรแบบเนี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะโดยที่ไม่ไปคาดหวังหรือผูกมัดแล้วคุณก็เหมือนถ้าเกิดคุณยังรักคนคนนี้แล้วคุณอยากไปต่อคนนี้คุณก็คีปตัวเองให้โสดไปก่อนโสดสวยรวยมากหล่อมากอะไรว่ากันไปและใช้ชีวิตให้ดีค่ะและเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมจักรวาลจะจัดสรรเองเพราะดาวเสาร์เป็นดาวที่มันมีความแบบ เป็นภาระผูกพันกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณตัดกันไม่ขาดแน่นอนนะ มันรู้สึกว่ามันเป็นแบบนั้นนะอันนี้คือคำแนะนำเพราะฉะนั้นคุณใช้ชีวิตโสดๆสวยๆหล่อๆรวยๆของคุณ ไปได้เลยมีเขาอยู่ในชีวิตได้ไม่ต้องตัดนะไม่ต้องแบบว่าต้องพยายามบล็อกเขาฉันจะต้อง move on จากเขาถ้าความสัมพันธ์มันไม่ได้แย่ถ้าเขามาคุยกับคุณคุณสามารถคุยกับเขาได้แต่บางคนก็จะคาดหวังว่าถ้าเธอไม่ชัดเจนฉันจะบล็อกเธอฉันจะไปแล้วฉันจะไม่รออะไรเงี้ยแต่สุดท้ายพอคุณทำแบบนั้นไปคุณก็ตัดเขาไม่ขาดอยู่ดีเนาะเพราะฉะนั้นเราคิดว่าก็เป็นเพื่อนๆกันไปก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนอะไรเงี้ยคุณรีบเหรอ คุณก็ไม่ได้รีบเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้คนคนนี้คุณก็ไม่เอาคนอื่นอยู่ดีเพราะว่าคุณรู้สึกว่าคนนี้คือคนที่ใช่เพราะฉะนั้น ไม่ต้องรีบร้อนเลยค่ะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะและเขาจะ take action อะไรต่อไปในเร็วๆนี้คะมาคนคนนี้เขาจะ action อะไรกับคุณในเร็วๆนี้หรือเปล่าไพ่บอกว่าให้คุณใช้ชีวิตชิลๆนะแต่อันนี้ไปมาดูฝั่งเขาอะและว่าเขาอะจะ action อะไรกับคุณไหมเขาจะทักมาไหมคะเขาจะคุยเขาจะอะไรยังไงไหมเนี่ยมาดูซิ เขาจะทำอะไรในความสัมพันธ์นี้5ดาบ God Scorpio Aquarius ไพ่ Aquarius กับ Scorpio ขึ้นมาบ่อยมากเลยนะ2เหรียญ1เหรียญ Judgment ช้ามากก็ต้องบอกงี้เขาอ่ะ ก็คงยังไม่ทำอะไรในเร็วๆนี้ เขาก็ยังคงดูคุณต่อไปเพราะเมื่อกี้อย่างที่เราบอกเนอะว่าความสัมพันธ์นี้ทำไมเขาไม่ชัดเจนสักทีเนี่ยมันมีไพ่2เหรียญออกมาอีกก็คือดูดูอยู่ดูดูอยู่ดูดูอยู่อะไรแบบนี้นะซึ่งเขาเป็นคนคิดช้าอย่างที่เปิ้ลบอกว่าไพ่Scorpio เขาเป็นคนระมัดระวังตัวสูงค่ะคือถ้าเขาไม่มั่นใจว่าคุณจริงใจจริงจังกับเขาอะ เขาก็จะไม่พัฒนาความสัมพันธ์ตอนนี้เขาก็ยังสับสนเหมือนกันก็ได้นะว่าทำไมเขาถึงรู้สึกผูกพันกับคุณเป็นพิเศษเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้เชื่อเรื่องการมูหรือว่าดวงอะไรเงี้ยนึกออกปะเพราะฉะนั้นเขาก็จะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเขาถึงรู้สึกแปลกๆกับคุณมันมี judgment นะทำไมถึงเจอคุณทำไมถึงรู้สึกแบบนี้กับคุณมันคืออะไร อยากจะตัด เนื่องจากว่ามีปัญหาอุปสรรคต่างๆนานาซึ่งอาจจะอยู่ไกลกันถ้าด้วยสมองแล้วคิดว่าไม่ควรจะพัฒนาคุณนะเพราะว่าอนาคตมันดูเป็นไปได้ยากหรือว่าอายุต่างกันหรือคนละศาสนาหรือเขาอาจจะมีคอมมิชเมนต์อะไรของเขาอยู่มันเลยทำให้จริงๆเขาอยากหันหลังให้คุณ เขาอาจจะอยากเลิกอาจจะอยากตัดคุณออกจากชีวิตเขาก็ได้นะที่เขาไม่สานสัมพันธ์กับคุณแต่เขาก็ตัดคุณไม่ได้มันก็คือวนไปวนมาวนไปวนมาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะทำก็คือเขาจะยังคุยกับคุณอยู่ค่ะแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้คุยต่อเนื่องมากนะ จะค่อยๆคุยเพราะว่าคนคนนี้ มันจะสุดท้ายมันจะเริ่มต้นได้ค่ะแต่ว่ามันจะเริ่มต้นแบบช้าๆค่อยๆทำความรู้จักแล้วถ้าเกิดคุณยังอยู่ในชีวิตของเขาไปเรื่อยๆอ่ะแล้วเขาก็จะค่อยๆเรียนรู้นิสัยใจคอของคุณแล้วก็รู้สึกว่า ถ้าเป็นคนที่ใช่อ่ะถ้าคุณเป็นคนที่ใช่อ่ะเดี๋ยวมันก็จะได้พัฒนา เซาโนเนี่ยเขาจะต้องผ่านบทเรียนกรรมก่อนค่ะคุณสองคนเคยเจอกันมาก่อนจริงๆ Hierophant ว้าว สุดท้ายค่ะถ้าคุณกับเขานะผ่านบทเรียนกรรมกันไปได้นะเนี่ย Judgment กับ South Node นะคะผ่านบทเรียนกรรมกันไปได้ คุณสองคนคุณเห็นไหม Hierophant คือการมี commitment ค่ะ3ถ้วยคือการเฉลิมฉลองคุณสองคนจะได้แต่งงานและลงเอยกันแต่ว่า ไม่เร็วนะใช้คำว่าไม่เร็วเดี๋ยวเรามาดูเวลาให้ไหมว่าอ่ะแล้วเขาจะมาชัดเจนกับคุณได้เมื่อไหร่เร็วๆนี้คือยังนะ คุณสองคนอาจจะชัดเจน กันได้ประมาณเมื่อไหร่หรือเขาจะติดต่อกลับมาหาคุณเมื่อไหร่ที่มีการ action 6เหรียญ Strength ไม่ได้ไปไหนหรอกจริงๆคือก็ยังวนๆกันอยู่เนี่ยแหละ Saturn ช้า Saturn เนี่ยต้องบอกเลยเป็นดาวเสาร์ดาวเสาร์คือดาวเคราะห์กรรมถ้าเกิดใครได้ไพ่ดาวเสาร์ในดวงคู่นะแปลว่าคุณจะแต่งงานช้าหรือไม่คุณก็จะได้คู่แก่อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นช้า <laughs> เปิ้ลคิดว่านะบางทีความสัมพันธ์นี้กว่ามันจะลงตัวมีหลักปีนะอะไรแบบนี้นะเพราะมีเลข6ด้วยนะมี Strength เปิ้ลคิดว่าคือตอนนี้มันไม่ได้ไปไหนจากกันหรอกแต่ว่ามันอาจจะยังพัฒนาไม่ได้นะมันก็จะต้องแบบเหมือนอาจจะต้องทำบุญร่วมกันเพิ่มขึ้นนะความรู้สึกของเปิ้ลนะทำบุญด้วยกันเพิ่มขึ้นแต่ละคนอ่ะอันนี้มันระบุเวลาได้ไม่ชัดเจนเปิ้ลคิดว่ามีเป็นปีเหมือนกันแต่ละคนไม่เท่ากัน นะแต่ว่าถ้าคุณสามารถทำบุญร่วมกันได้บ่อยๆอ่ะถ้าคุณเจอกันคุณพยายามไปทำบุญร่วมกันอะไรก็ได้ทำบุญอะไรก็ได้ด้วยกันนะเนอะมันเป็นการต่อยอดบุญกัน มันก็จะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณอุปสรรคน้อยลงได้อันนี้คือคำแนะนำจากไพ่กันละกันแต่ว่าตัดกันไม่ขาดค่ะมันบอกระยะเวลาได้ชัดไม่ได้เลยแต่ว่าบอกได้คำเดียวว่านาน <laughs> นานนะแต่ว่าถ้าถามว่าได้คุยกันไหมได้คุยกันเรื่อยๆนะเพราะว่าเปิ้ลไม่ได้เห็นว่าขาดเนี่ยเห็นไหมมี infinity อยู่บนหัวเนี่ยคือถ้าเกิดว่าว่างหรือหมายถึงว่าเคลียร์อุปสรรคกันได้เป็นช่วงๆมันก็สมมติเขาติดภารกิจเรื่องการงานนู่นนี่นั่นพอเขาเคลียร์งานพอเขาว่างเขาคิดถึงคุณเขาก็ทักมาอะไรเงี้ยนึกออกไหมคือมันเหมือนแบบ ได้คุยกันเป็นห่วงๆก็แล้วกันแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ ต่อเนื่องยาวนานแต่มันจะไปเรื่อยๆเพราะเปิ้ลรู้สึกว่าคุณสองคนอะอยู่กันในชีวิตตลอดๆนะตอนนี้เขามีอะไรอยากจะบอกคุณไหมคะ อุ๊ย รัก วีนัสก็คือความรัก เขาส่องคุณตลอดเลยนะ แล้วเขาก็รักคุณด้วย บอกไม่บอกอีกเรื่อง อยากให้คุณใช้ชีวิตให้ดีค่ะ ขอให้คุณเป็นแบบนี้นะ มีความสุข เขามาส่องแล้วเขาเห็นคุณมีความสุข เขาก็มีความสุข เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่แบบ มีเสน่ห์มากเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็ตามนะ จะเป็น LGBTQ ผู้หญิงผู้ชาย เขามองว่าคุณดูแลตัวเองดีมากเลย วีนัสเป็นดาวแห่งความรักและความมั่งคั่งการเงิน เพราะฉะนั้นเขามองว่าคุณเป็นคนที่ perfect นะ คือเขารักคุณ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนอ่อนโยน มีความแบบ อ่อนโยนอะจิตใจดี จะเป็นผู้ชายผู้หญิงหรือเพศไหนก็ได้อย่างที่บอกเนอะ แล้วก็ดูแลตัวเองดีมากค่ะ แล้วก็มีเงินมีทองเหมือนแบบ ไม่ได้เดือดร้อนนะ ไม่ได้ติดขัด ไม่ได้แปลว่าคุณต้องรวยเป็นเศรษฐีนู่นนี่นั่นนะ แต่หมายถึงว่าคุณก็ มีชีวิตที่สุขสบาย มีกินมีใช้ ไม่ได้ลำบาก แล้วเขาก็คิดถึงคุณ ถ้าเกิดช่วงนี้ไม่ได้คุยกัน ก็จะบอกว่าเขามาส่องคุณตลอดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนที่คุณถามถึงเนี่ย ไม่ได้คุยกับคุณนะ คุณโพสต์ตัวเองลงไปในโซเชียลมีเดียได้เลยค่ะ เขาเห็นคุณแน่นอน และยิ่งคุณมีความสุข มันจะยิ่งกระตุ้นให้เขากลับมาหาคุณเร็วขึ้นนะ มันบอกแบบนี้ เพราะว่าพอเขาเห็นคุณมีความสุข มันก็เหมือน มันก็กระตุ้นความอยากให้เขากลับมาหาคุณ เพราะจริงๆเขามีความผูกพันกับคุณอยู่แล้ว ใบแรกที่ขึ้นมาเลยจำได้ไหม เป็น Devil นะ แปลว่าคุณสองคนอะ ตัดกันไม่ขาด ถ้าคุณบอกเฮ้ย ทำไมฉันแบบว่าคิดถึงเขาตลอดเวลาเลยวะ คือแบบไม่เข้าใจว่าตัวเองเป็นอะไรมากหรือเปล่า คือแบบทำไมมันทรมานขนาดนี้ มันแบบ คือมันเกินไปไหม <laughs> เกินไปมุ้ยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ต้องบอกว่าเปิ้ลเชื่อว่าเขารู้สึกแบบเดียวกับคุณเป๊ะ มันไม่ใช่ว่าไอ้ที่เขานิ่งอ่ะเขาไม่รู้สึกอะไรนะ แต่แค่คุณไม่รู้เฉยๆว่าไอ้ความนิ่งของเขาคืออะไร ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ไปดูอีก EP หนึ่งได้นะ ก่อนหน้านี้เปิ้ลทำ ภายใต้ความนิ่งของเขาเนอะจริงๆแล้วเขารู้สึกอะไรกับเราหรือเปล่า ลองไปเล่นดูได้นะ ว่าเขารู้สึกอะไร ถ้าเกิดว่ามันรู้สึกอะไรนะ แปลว่ามันก็ confirm ค่ะว่า EP นี้เป็นของคุณนะประมาณนี้หวังว่าจะชอบกันนะ เดี๋ยวเปิ้ลเปิดไพ่ Character Emotion Card ให้ค่ะ confirm นะว่าคนคนนี้ คนที่คุณถามถึงเนี่ยเขามีลักษณะแบบไหนนะ คนที่คุณถามถึงเนื้อคู่พรหมลิขิตของคุณคนเนี้ย เขาเป็นพรหมลิขิตของคุณเนี่ยเปิ้ลเปิดไพ่ให้6ใบแล้วกันเนอะว่าคนคนนี้เขามีลักษณะเป็นยังไง ตรงกันไหมนะ เพราะเมื่อกี้มีไพ่ราศีเยอะเหมือนกันเนอะ ซึ่งเปิ้ลพูดไปหมดแล้วเนอะว่าประมาณยังไง ชอบหนีปัญหา คุณอาจจะคิดว่าเขาเป็นคนอย่างนั้นก็ได้นะ เพราะว่าเขาไม่ชัดเจน ไม่เคลียร์ ไม่พูด ไม่อะไร เดี๋ยวมา เดี๋ยวไป เดี๋ยวงง เดี๋ยวอะไรเงี้ย ซึ่งเขาไม่บอกคุณนะว่าคืออะไร แต่เขาเป็นคนสุดโต่งนะคะ แปลว่าคือรักก็รักสุด ถ้าไม่รักก็ไม่รักเลย เพราะฉะนั้นเขาอาจจะเคยผ่านความเจ็บปวดในเรื่องความรักมา ถ้าเกิดเขาจะเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับคุณอ่ะ เขาต้องมั่นใจก่อน เพราะเขากลัวเจ็บอีกนะ friendly อ่ะ แต่เขาเป็นคน friendly นะคะ เป็นคนอัธยาศัยดีเนาะ เสียงเพราะ เขาอาจจะเป็นคนเสียงหล่อ เสียงหวาน เสียงนุ่ม อะไรแบบนี้ก็ได้ หรือเขาชอบเสียงของคุณ เพราะเขาคิดว่าคุณเป็นคนเสียงเพราะก็ได้เหมือนกันนะคะ อารมณ์แปรปรวน <laughs> ใช่ อารมณ์แปรปรวนคือแบบไบโพล่าหรือเปล่า เดี๋ยวทักเดี๋ยวหาย เดี๋ยวทักเดี๋ยวก็มาคุยดี เดี๋ยวก็หายเงียบไป คืออะไร ไม่เข้าใจ ขี้ระแวงนี่ไง เนี่ยมันเป็นลักษณะของคนราศีพิจิกเลยนะ จะเป็นคนที่แบบระมัดระวังตัว เพราะอย่างที่เปิ้ลบอก เปิ้ลเชื่อว่าเขาเป็นคนที่อาจจะผ่านความผิดหวังมา แล้วเคยถูกหลอก เคยถูกทำร้ายจิตใจพอสมควร ไออารมณ์แปรปรวนที่เราเห็นเนี่ย มันเหมือนเราอาจจะรู้สึกแบบนั้นนะ หรือการหนีปัญหาก็เช่นกัน เพราะว่าเขากลัวเจ็บค่ะ เนี่ย ประมาณนั้น อีกใบหนึ่งมา ขี้เกียจ <laughs> จริงหรือเปล่า เขาขี้เกียจเหรอ เขาขี้เกียจหรือคุณขี้เกียจ คุณคืออะไรขี้เกียจ น้อยใจเก่งอะ เธอแถมให้อีกใบนะ น้อยใจเก่ง ไม่ว่าขี้เกียจกับน้อยใจเก่ง คนที่น้อยใจเก่งอะคือคนที่ขี้เกียจ โอเคป่ะ แปลว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนน้อยใจเก่งก็คือคุณมากกว่าที่จะเป็นคนขี้เกียจ ไม่ใช่เขานะคะ แล้วก็มีนักวางแผนเนี่ย เขาอาจจะวางแผนอยู่นะคะว่าจะกลับมาในความสัมพันธ์ยังไง จะมาทำยังไง คือบางทีเขาวางแผนอะไรอยู่ในหัวเขาไม่ได้บอกคุณนะว่าจริงๆอ่ะเขารักเขาชอบคุณแล้วล่ะ และตอนนี้เขามีปัญหาอะไรของเขาอยู่ เขากำลังวางแผนว่าจะทำยังไงเพื่อ ไปแก้ปัญหา แล้วจะได้มาสานสัมพันธ์กับคุณได้นะคะ ประมาณนี้ ซึ่งก็อย่างที่บอกว่าความสัมพันธ์นี้นานอดทน ถ้าถามว่าตาม topic เฉยๆว่าคนคนนี้ที่คุณรู้สึกกับเขามากๆอ่ะใช่พรหมลิขิตหรือเปล่า ใช่ 1,000,000%นะคะ จากไพ่ของเปิ้ลนะ หวังว่าจะชอบกันยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ว่าชอบซีรีส์นี้หรือเปล่าเนอะ Music Life and Music เนอะถ้าชอบก็มาคอมเมนต์ได้อีกว่าอยากให้ทำเพลงไหนเอามาทำเป็น topic อะไรแบบนี้นะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ EP หน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ